ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของพระเวสสันดร แต่ว่าวันนี้ก็คงจะนำเรื่องที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทรำคาญ มาคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทต่อ ถ้าญาติโยมรำคาญคงจะถามว่าก็รู้ว่ารำคาญแล้วมาพูดทำไม อาตมาก็ต้องขอตอบว่าพูดตามแบบฉบับคนแก่ช่างบ่น แต่ถ้าคนแก่ขี้บ่นก็บ่น ตอนนี้บ่นตามพระพุทธเจ้าท่านบ่น แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็อ้างผลว่าเป็นคำสอนของท่านธนัญชัยเศรษฐี สอนนางวิสาขาทรงเป็นลูกสาวกำลังจะแต่งงาน ที่องค์สมเด็จพระพิตมารทรงมาตรัสก็เพราะว่าเห็นว่าท่านพูดดีมีประโยชน์ จึงเอามากล่าวไว้ในพระธรรมบท อันนี้อาตมาก็เห็นว่าดีวันไหนๆพระเวสสันดรก็สั่งพระนางมัทรี ว่าทรัพย์นี้จงแบ่งไว้เป็นสามเป็นสี่ส่วนคือใช้หนี้เก่า เป็นเจ้าหนี้ใหม่ แล้วก็ฝังไว้ทิ้งเหว ตอนนี้ก็เอาของเห็นว่าถ้าปฏิบัติได้อย่างนั้นทุกคนมีความสุข และความสุขนั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวภายในบ้าน แต่เรื่องที่มีความสำคัญที่อยู่ในกลุ่มคนส่วนมากที่ยังมีความสุขอีกก็มีอีก10 ข้อ คือ1ไฟในไม่นำออก 2ไฟนอกไม่นำเข้า3ควรให้แก่ผู้ที่ให้4ไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ วันก่อนมาจบลงตรงนี้ และก็ข้อที่5ท่านบอกว่าควรให้แก่ผู้ที่ให้และก็ไม่ให้ ข้อที่6นั่งให้เป็นสุข7บริโภคให้เป็นสุข8นอนให้เป็นสุข9จงบำเรอไฟ และก็10ควรนอบน้อมกับเทวดาภายใน นี่เป็นอนุว่าวันนี้ขอต่อข้อที่5ข้อที่5ท่านบอกว่าควรให้แก่ผู้ที่ให้และก็ไม่ให้ นี่ฟังกันไปแล้วจะไปขัดกันก็ไอ้สองข้อข้างต้น ข้อสามนั้นบอกควรให้แก่ผู้ที่ให้ ข้อที่สี่ท่านบอกไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ มาข้อที่ห้านี่ท่านบอกว่าควรให้แก่ผู้ที่ให้และไม่ให้ ฟังดูแล้วคำสอนของท่านมันขัดขัดกันชกกล ที่เวลาที่ท่านขัดมาแล้วแล้วต้องขัดต่อ ถ้าบังเอิญไอ้แว่นตาของเราเนี่ยมันใสไม่พอเพราะฝุ่นละอองมาบัง ก็ต้องเช็ดต้องถูให้มันสะอาดข้อนี้ฉันใด คำสอนของท่านธนัญชัยเศรษฐีก็ไม่กัน ข้อที่สามได้บอกควรให้แก่ผู้ที่ให้ย้อนนิดหนึ่งนะ ทั้งนี้ก็หมายความถ้าคนที่เขาก็ยืมของเราไปเขากลับมาให้ตามเดิมเป็นปกติ เวลาที่เขามายืมใหม่ให้ได้ ข้อที่สี่บอกไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ หมายความคนที่ยืมของยืมเราไป และเขาไม่ใช้ให้ตามปกติอันนี้จงอย่าให้เด็ดขาด ต่อไปมันจะอดตายก็ช่างมัน เพราะคนมันชอบทำลายตัวเอง อาตมาก็เห็นด้วยนะอันนี้เห็นด้วย ที่มาข้อที่ห้าท่านบอกควรให้แก่ผู้ที่ให้และไม่ให้ก็เกิดขัดกันติ ข้อสามบอกควรให้แก่ผู้ที่ให้ ข้อสี่บอกไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ ข้อห้าเขาให้หรือไม่ให้ก็ตามก็ให้เถอะ แต่ว่าทั้งนี้ไม่ใช่หมายถึงการยืมของแล้วข้อที่ห้านี่ หมายถึงว่าคนที่เขาอดเขาอยากที่เขามีความทุกข์ เขาไม่มีเสื้อไม่มีผ้าจะนุ่งจะห่ม เราก็ให้ไปเป็นทาน เขาไม่มีข้าวจะกินไม่มีเงินจะใช้เราก็ให้ไปเป็นทาน นี่เราให้เพื่อหวังในด้านของกุศล พอพูดถึงกุศลก็บอกว่าเอาแล้วพอสลาวัดยุ่งอีกแล้ว คำว่ากุศลนี่หมายถึงว่าคนฉลาด คนที่ให้ต้องให้ด้วยความฉลาดต้องดูว่าคนที่รับน่ะควรให้ไม่ควรให้ แต่ว่าถ้าเขามาขอทานในฐานะที่จ้องจะลักขโมยของมาดูลีลา คนประเภทนี้เราไม่ให้ก็ได้ให้ก็ไม่มีประโยชน์ แต่ว่าคนที่อดตายจริงๆแขนขาดขาขาดมือดีเท้าดีแต่หิวกับตาย นุ่งผ้าขาดกระรุ่งกระรุ่งกระรุ่งกระริ่งพิจารณาแล้วว่าเป็นความจริงอันนี้ควรให้เพื่อการสงเคราะห์ ให้เพื่อการสงเคราะห์เพราะอะไรเพราะการให้เข้าไปเขามีความสุขนิดหนึ่งตามที่เราให้ แต่น้ำใจเขาจะเต็มไปด้วยความขอบคุณ แต่เราก็ไม่ควรจะทวงหนี้คืน เจอเขาว่าหน้าแต่เขาไม่ไหวเขาช่างเขา เราถือว่าทำกำลังใจของเราเป็นสังคหวัตถุ สังคหวัตถุนี่เป็นจริยาที่ปลูกฝังความดีของจิต สร้างมิตรให้เกิดขึ้นคนเรามีเพื่อนมากก็มีความสุขมาก มีเพื่อนน้อยก็มีความสุขน้อยมีคนรักมากมีความสุขมากมีคนรักน้อยมีความสุขน้อย การให้เพื่อหวังการสงเคราะห์มากเท่าไรมีความสุขมากเท่านั้น และการให้ก็ไม่มีการกฎเกณฑ์ว่าต้องให้เท่านั้นเท่านี้ เราจะให้เท่าไรก็ได้เป็นไปตามอัธยาศัยของเรา มาข้อที่6ท่านบอกจงนั่งให้เป็นสุข ระวังให้ดีนะ นั่งให้เป็นสุข อย่าไปถึงมันนั่งเฉยๆ เรียกไม่ได้ยิน นอนสบายๆเสร็จ นั่งให้เป็นสุขท่านหมายความเวลาจะนั่งนี่นะ เวลาที่เราจะนั่งเนี่ยท่านบอกอย่านั่งให้ไกลเกินไป อย่าให้ไกลเกินไปสำหรับคนที่เราจะต้องปฏิบัติท่าน หมายถึงว่าบิดามารดาของสามี และบิดามารดาของภรรยาหรือว่าสามีก็ตาม หรือว่าผู้บังคับบัญชาก็ตาม ถ้าเวลาที่ท่านทำงานอยู่ท่านไม่ว่างเราต้องอยู่ปฏิบัติ อย่านั่งให้ไกลเกินไปจนทั้งเรียกต้องใช้เสียงดัง ประการที่สองอย่านั่งตรงหน้าเวลาไปหาคนอย่านั่งตรงหน้า เราอยู่ที่บ้านปฏิบัติผู้ใหญ่ก็อย่านั่งตรงหน้ามันจะบังหน้าท่านเวลาแขกเขาจะมา และก็อย่านั่งข้างหลังที่ท่านมองไม่เห็น นั่งเฉียงเฉียงไปพอที่ท่านมองเห็นแล้วถนัด หรือถ้ามองไปข้างหน้าก็สามารถจะเห็นเรา ไม่บังหน้าท่านไม่นั่งข้างเกินไปไม่นั่งหลังเกินไปเฉียงเฉียงไปถนัด แล้วก็ไม่ใกล้เกินไป เดี๋ยวเขาพูดอะไรกับแขกที่คนมาต้องการไม่ให้เราได้ยินมันจะเสียมัญญาต นั่งไม่ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ไกลเกินไป เวลาที่ท่านจะเรียกใช้เรียกเบาๆแล้วพยักหน้าก็พอรู้ นี่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่านั่งแบบนี้มันมีความสุข ข้อที่7ท่านบอกจงบริโภคให้เป็นสุข บริโภคให้เป็นสุขนี่ไม่ใช่มีเท่าไรกินก่อนให้มันอิ่มคนข้างหลังมีจะกินมีกินแล้วไม่มีกินช่างมันไม่ใช่อย่างนั้น หมายความว่าถ้าเราเป็นสะใภ้และเป็นคนจัดเรื่องอาหาร ให้คนในบ้านเนี่ยเขากินกันเสียก่อนอิ่มหนำสำราญดีแล้ว มันเหลือข้างหลังเท่าไรเรากินเท่านั้นถ้าพูดท่านพูดถึงลูกสะใภ้นะแต่มาว่าเขาก็ขอพูดว่า พูดกับทุกคนปฏิบัติตนเหมือนกัน ดูเฉลี่ยกันถ้าว่าเราอยู่ร่วมกันเป็นมิตร กินร่วมกันแล้วก็ต้องดู ไอ้ที่ข้างหน้าของเราเนี่ยมันมีมาก ที่ของเพื่อนน่ะมีมากและมีน้อยถ้ามีน้อย ควรจะขยับประคองทุกอย่างนั่งกินวงเดียวกันให้ทุกคนเอื้อมถึงเหมือนกันหมด ไม่ใช่มากีดมากันในเรื่องกันกินกัน นี่สำหรับเรื่องนี้ท่านบอกว่าให้บิดาบรรดาพ่อผัวแม่ผัวและผัวกินซะก่อน กินแล้วเขากินอิ่มหนำสำราญเหลือเท่าไรเรากินเท่านั้นอย่างนี้ที่ว่ากินเป็นสุข ไม่มีใครก็จะหาว่าเรากันกินและตะกละตะกลามได้อันนี้ต้องระมัดระวังแม้ลูกสะใภ้ลำบาก แล้วก็ต่อมาข้อที่8ท่านบอกจงนอนให้เป็นสุข นอนให้เป็นสุขไม่ได้หมายความนอนหามรุ่มหามค่ำไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เดี๋ยวจะเกิดว่านอนหามรุ่มหามค่ำนอนให้มันสบายสบายจิตใจเป็นสุข ไม่ใช่อย่างนั้นการจะนอนท่านบอกว่าอย่างนี้ กิจอันใดบ้างที่เราจะต้องปฏิบัติสำหรับพ่อผัวแม่ผัว และก็สามีของเราน้ำใช้น้ำฉันบุหรี่กาแฟ เรื่องอะไรที่สามีจะ ต้องใช้ก่อนก็ถ้าปฏิบัติก่อนนอนก็หลับ <coughs> มีอะไรบ้างทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เสร็จ แล้วน้ำใช้น้ำล้างหน้าน้ำมาแปรงสีฟันอะไร ยาสีฟัน ให้ตื่นขึ้นมาสามีจะใช้อะไรบิดามารดาสามีจะใช้อะไรเวลาตื่น เตรียมไว้พร้อมเสร็จ วางไว้ในที่จำกัดที่ท่านเคยใช้ ท่านตื่นมาเมื่อไรท่านหยิบใช้ได้ทันที แล้วตื่นมาเมื่อไรเขาเคยเรียกเราให้เราหยิบเราก็หยิบทันทีแล้วไม่ต้องไปหาใหม่ อย่างนี้ท่านกล่าวนอนมาทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนั้นเวลานอนก็ไม่ต้องห่วง จะหลับยังไงก็ได้มันก็หลับอย่างมีความสุข ไม่ใช่นอนพอหลับพอตื่นเขาตื่นมาเขาปลุกประทะไอ้นั่นอยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่ไหนนี่มันไม่มีความสุขนะ นี่น่าจะไปปฏิบัติกันไม่ใช่แต่เป็นลูกสะใภ้อย่างเดียวพวกลูกเขยพวกพ่อผัวแม่ผัวพ่อตาแม่ยาย และคนทุกคนควรจะปฏิบัติเหมือนกัน นี่ถ้าท่านชัยเศรษฐีสอนลูกสาวของท่านว่าเราข้าอาตมาคิดว่าทุกคนควรปฏิบัติมันมีความสุขดี ในข้อที่9จะบอกจงบำเรอไฟ บำเรอไฟนี่หมายความพ่อผัวแม่ผัวเนี่ย แล้วก็ผัวก็เหมือนกันมันมีสภาพเหมือนไฟ ไฟนี่ถ้าเวลามีประโยชน์เอามาหุงเอามาต้มก็ได้ ถ้าใช้ไม่ถูกประโยชน์มันก็ไหม้เราร้อน ฉะนั้นพอไอ้ผัวก็ดีพ่อผัวแม่ผัวก็ดี เวลาเขาจะไปขอเรามาเนี่ยเขารัก แต่ก็เคยได้ยินข่าวไหมคนที่รักแต่งงานกันเยอะแยะในที่สุดก็แยกทางกันเดิน ทะเลาะเบาะแว้งหาเรื่องหาราวซึ่งกันและกัน เป็นนั้นว่าท่านบอกสามีก็ดีบิดามารดาของสามีก็ดี เราควรจะพิจารณาดูว่าท่านพอใจอะไร ถ้าสิ่งนั้นไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีนิยม เราปฏิบัติตามใจท่านเพื่อความสุขของเรา อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการบำเรอไฟ อาตมาก็ขอมาพูดกับคนที่ท่านอยู่ร่วมกัน ถึงแม้ว่าไม่ใช่สามีภรรยาก็ตาม หากว่าเรารู้ว่าเพื่อนของเราคนที่อยู่ร่วมกันกับเราเนี่ย หรือว่าระเบียบภาระอันใดที่มันมีอยู่ในสถานที่เราจะพึงอยู่ร่วมกัน เขามีระเบียบอะไรไว้เราปฏิบัติตามแบบนั้นทุกอย่าง ไม่ฝ่าฝืนระเบียบหนึ่ง และบริการที่สองไม่ขัดใจกันหนึ่ง เป็นว่าการปฏิบัติหนึ่งปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบด้วย แล้วก็สองปฏิบัติไม่ขัดใจซึ่งกันและกันด้วย ทั้งสองรายการนี้เรียกว่าบำเรอไฟ หากว่าบุคคลผู้ใดพยายามพิจารณากำลังใจความต้องการของซึ่งกันและกันแล้ว แล้วก็ปฏิบัติตามนั้นก็สามารถว่าจะสร้างความสุขกับตนเองได้ นี่เขาทำเพื่อความสุขกับตนเองนะเราอยู่ที่ความเป็นสุข ข้อที่10ถ้าบอกควรนอบน้อมกับเทวดาภายใน นี่ก็หมายความว่า บิดามารดาของสามี ความจริงท่านบอกบิดามารดาของสามีเนี่ยควรจะนอบน้อม คือว่ายกไปทานยกให้ท่านก็เหมือนกับท่านกับเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนั่นเอง ก็นึกว่าท่านเป็นพ่อเป็นแม่เขาเรียกกัน อปจายนกรรมกรรมคือการอ่อนน้อมการแสดงความเคารพมันเป็นความดีนะลูกนะท่านว่าอย่างนั้น ท่านหมายความว่ามันเป็นความดี เราเป็นผู้น้อยเราอย่าตีตนเสมอผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ท่านถ่อมตนมาเล่นกับเรา เป็นความดีของท่าน แต่ว่าบังเอิญถ้าเราไปตีเสมอท่านมันเป็นความเลวของเรา ฉะนั้นขอลูกจงพยายามนอบน้อมแก่ท่านคำว่าเทวดาภายในก็หมายถึงบิดามารดาของสามี ถ้าหากว่าเป็นคนที่อยู่ร่วมกัน ก็หมายความว่าบุคคลใดที่เขาเป็นประธานอยู่ในนั้น เป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้นเราให้ความเคารพ ตามการคารวะที่ควรปฏิบัติ ทั้งนี้ก็หมายความว่าเราทุกคน จะต้องมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบร่วมกันไม่ผิดระเบียบวินัย การให้อภัยซึ่งกันและกัน หมายความว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ใหญ่เรายอมเคารพท่านผู้ง่ายๆดีกว่า เห็นหน้าก็ยกมือไหว้ทำความเคารพ ยิ้มแย้มแจ่มใสจะและไม่ตีตนเสมอท่านอย่างนี้เป็นเสน่ห์ใหญ่ นี่เป็นอันว่าเวลาเหลืออีก11 นาที เศษนิดหนึ่ง เป็นอันว่ายังไม่ต่อเรื่องพระเวสสันดร เอาเรื่องที่พระพุทธเจ้ามากล่าวอีก ตอนที่จบไปแล้ว10 ข้อนั่นเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านนั้นชายเศรษฐีสอนนางวิสาขา ท่านนั้นหลายผู้รับฟังฟังแล้วทั้งสองตอนมา ตอนแรก4 ข้อ ตอนหลัง10 ข้อลองไปพิจารณาดู ว่าถ้าปฏิบัติได้อย่างนั้นมันจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ นี่เหลือเวลา11 นาทีแบ่งตอนละ5 นาที มาว่ากันเรื่องสามีภรรยา คนที่แต่งงานกันแล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันที่มีเรื่องแยกทางกัน เป็นทัศนะของท่าน ว่าในทัศนะของพระพุทธเจ้านี่ ถ้าหากว่าเราจะแต่งงานกันแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าน่าจะปฏิบัติอย่างนี้ แล้วก็จะไปพูดนะว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระนี่ไม่รู้เรื่องของผัวของเมีย อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีเมียมาก่อน และเมียท่านก็ไม่ใช่มีแต่ว่านางพิมพาคนเดียว มีเป็นฝูงเลย แต่การมีเป็นฝูงของท่านก็ปรากฏว่าคนของท่านไม่ทะเลาะกัน ท่านแบ่งสรรปันส่วนกันยังไงท่านปฏิบัติแบบไหนลองฟังเรื่องของท่าน ท่านกล่าวว่าอย่างนี้ว่าสามีที่ดี ไม่เอาสามีที่ดีนะไม่ใช่สามีที่เลว สามีที่ดีเพื่อหวังความสุขภายในบ้าน ควรปฏิบัติกับภรรยาของตนห้าอย่างด้วยกันคือ 1. ยกย่องนับถือว่าเธอเป็นภรรยา นี่หมายความให้เกียรติกับเขาถือว่าเขาเป็นศักดิ์ศรีของบ้านนี่เขาเป็นแม่บ้านนะ ความจริงอันนี้เรื่องนี้ก็เป็นความจริงคนเราถ้าลงให้กำลังใจกันเนี่ย งานทุกอย่างมันก็ไม่เหนื่อย มีกำลังใจถ้าต้องมอบหมายการงานแต่คนที่รับมอบเนี่ยจะต้องทำจนทั้งสุดความสามารถ พยายามให้มันดีที่สุดที่จะพึงทำดีได้ เมื่อพูดตั้งตอนนี้ก็นึกถึงคนคน นั่นก็คือท่านพลเอกเสริม ณ นคร ตอนที่ท่านเป็นเสนาธิการ และก็ท่านบุญชัยบำรุงพงศ์เป็นผู้บัญชาการกองทัพบก ตอนนั้นท่านบำรุงชัย ท่านจะเกษียณอายุ อาตมาก็มีโอกาสคุยกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่บ้างไม่ใหญ่บ้าง ปานกลางบ้างย่อมลงมาบ้าง ถามว่าท่านพลเอกเสริม ณ นครถ้าเป็นผู้บัญชาการทหารบกจะดีไหม ท่านนายทหารผู้นั้นบอกทุกอย่างท่านดีหมด แต่งานท่านหยุมหยิมเกินไปละเอียดอ่อนมากเหมือนกับผู้หญิง มาถามท่านพลเอกเสริม ณ นครสมัยนั้นเป็นเสนาธิการ ท่านก็บอกว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการท่านจะหาว่าเราหยาบ งานทุกอย่าง จะต้องทำให้ครบถ้วนอันนี้ของท่านถูก หมายความคนที่รับมอบหมายการงานต้องทำให้เต็มความสามารถทางงานมันมีอะไรอยู่บ้างทำให้มันครบถ้วน นี่เป็นว่าถ้าเรามีปัญญา แล้วก็ยกย่องนับถือว่าเธอเป็นแม่บ้านเป็นใหญ่ในบ้าน ภายในนี่ให้เป็นใหญ่แต่ระวังนั้นให้เหลืองนะต้องดูคนด้วยนะ ให้คนที่เกินพอดีมันมีอยู่ ถ้าประเภทปากม้าจริยาเป็นควายแล้วก็อย่าไปมอบความเป็นใหญ่ให้ ควรจะขับออกไปจากบ้านเลย ต้องดูคนดีมอบความดีให้แต่ยิ่งมอบให้ยิ่งดีแล้วก็มอบ ถ้ามอบให้เลวก็ขับเฉียดไปเลยหมดเรื่อง ข้อสองไม่ดูหมิ่นว่าเธออยู่ในฐานะอะไร บางทีเราเป็นมหาเศรษฐีได้เมียจนๆมาว่าเอ๊ะโลกคนจนโลกคนใช้ ยังใช้ไม่ได้ ไม่ดูหมิ่นนะต้องยกย่องสรรเสริญนะ ต้องยกย่องสรรเสริญกัน และก็รายการที่สามไม่ประพฤตินอกใจ สามีนะมัทภรรยาไปคบหาชายอื่นหาเป็นชู้เป็นหญิงเลว ถ้าสามีไปคบหญิงอื่นล่ะ ใจเขาใจเรามันก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ต้องการให้เขานอกใจเราเราก็ไม่นอกใจเขา ถ้าเรานอกใจเขาสักวันหนึ่งข้างหน้าเขาก็ต้องนอกใจเรา เพราะเวลาที่เขามาอยู่เขาต้องการอะไรบ้าง เราทราบไหม แต่สิ่งนั้นที่เขาต้องการมันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็มันจะทนไหวหรือ เอาข้อที่สี่มอบหมายความเป็นใหญ่ภายในบ้านให้นี่ หมายข้อหนึ่งยกย่องว่าเป็นภรรยาเป็นแม่บ้าน ข้อที่สองไม่ดูหมิ่นข้อที่สามไม่ประพฤตินอกใจข้อที่สี่มอบหมายความเป็นใหญ่ในบ้านให้ปกครองให้มันดีๆนะ แต่ต้องก็คอยเตือนกันว่าฉันต้องการอย่างนั้นฉันต้องการอย่างนี้นะเธอช่วยจัดการเถอะ ค่อยๆพูดกันอย่าใช้อำนาจ และข้อที่ห้าถึงเวลาวันเกิด แล้วสิ้นปีเก่าวันสำคัญสำคัญ ก็หาเครื่องรางวัลมาให้คือเครื่องประดับคือเครื่องแต่งตัว จะเป็นแหวนเพชรหรือว่าเป็นแหวนแก้วหรือเป็นแหวนจบเป็นแหวนทองคำเป็นแหวนนาคเป็นแหวนอะไรก็ช่างเถอะ ให้มันเป็นสินน้ำใจเป็นกำลังใจกับคนที่ปฏิบัติงานหนัก เพราะว่าแม่บ้านที่ดีเนี่ย ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดจัดระเบียบภายในบ้านมันเหนื่อยเกือบตาย แต่งานนี้ทำเท่าไรไม่เห็นมันแปลกตา มันอยู่ตามปกติมันเรียบร้อยแล้วก็นึกว่าแม่บ้านไม่ได้ทำแต่ความจริงนั้นก็ทำเกือบตาย ถ้าถามอาตมาว่ารู้ได้ยังไงก็ต้องตอบอาตมาเคยทำงานนี้มาก่อน เคยทำงานประเภทที่แม่บ้านอย่าพึงทำมาก่อนก็รู้งาน ไอ้คนทำงานอื่นก็เห็นยกฟันดินฟันหญ้าเห็นรุดหน้าไปไอ้คนจัดการบ้านทำเกือบตายมันก็อยู่แค่นั้นมันแค่เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเขาไม่ทำเมื่อไรหาความเรียบร้อยไม่ได้นะต้องคิดนะ ต่อไปเมื่อสามีปฏิบัติกับภรรยาตามนี้ท่านบอกภรรยาที่ดีก็ควรก็ปฏิบัติสามีห้าอย่างเหมือนกัน ปัญญาที่ดีนะแต่ที่เลวก็คงไม่ปฏิบัติตามนี้สามีที่ดีก็ปฏิบัติตามนั้น ภรรยาที่ดีเขาปฏิบัติตามต่อไปนี้ถ้าไม่ปฏิบัติตามต่อไปนี้ก็เป็นภรรยาที่เลวควรเฉียดไปได้เลย หนึ่งจัดงานดีที่เขามอบหมายให้ ทำด้วยการระมัดระวังถ้าไม่เข้าใจต้องถามสามี สองสงเคราะห์ บริวารของสามีคือคนข้างเคียง นะ จะเป็นพ่อผัวแม่ผัวพี่ผัวน้องผัวเพื่อนผัวหลานผัวเหลนผัว อันนี้หมายความสงเคราะห์เขาเข้ามาก็ต้อนรับดีให้ศักดิ์ศรีให้เกียรติสามีก็ชื่นใจเราก็สบาย สามไม่ประพฤตินอกใจสามี นี่ถ้ามันต้องต่อรองแล้วพี่นะ ถ้าบอกสามีแกไปหาหญิงนอกบ้านฉันต้องหาชายนอกบ้าน แต่แกไม่หาฉันไม่หา ถือหลักว่าวันบูชาและปฏิบูชังผู้บูชาด้วยการบูชาตอบ วันโกปฏิวันทนังผู้ไหวอยู่ในไหวตอบ นี่แกเจ้าชู้ฉันก็เจ้าชู้บ้าง ถ้าแกไม่ต้องการในฉันเจ้าชู้ฉันก็ไม่เจ้าชู้จะพูดเขางี้นะ เดี๋ยวเกิดทะเลาะกันบ้านพังแตกแมวนะ ท่านบอกว่าเราประพฤติดีไว้แล้วเขาไม่ไปไหนหรอก เรื่องการประพฤติดีประพฤติชอบนี่มีนายทหารอยู่คนนานแล้ว แต่งงานกันแกก็ชอบเที่ยวนอกบ้าน แต่ว่าโดน ภรรยาใจเด็ด เธอยังเป็นเด็กอายุ18 ปีสามี30 เศษ โดนภรรยาใจเด็ดเข้าหมายความถ้าสามีก่อนจะกลับจากราชการ เธอรีดผ้าไว้เรียบร้อยเอาสตางค์ใส่กระเป๋า สามีกลับมาบ้านบอกว่าผ้ารีดไว้แล้วสตางค์ใส่ไว้แล้ว สามีแต่งตัวไปถ้าสามียังไม่กลับเธอไม่ยอมหลับ แล้วหน้าไม่เคยบึ้งหน้าไม่เคยงอ ยิ้มแย้มแจ่มใสโดนก็แบบนี้ไม่ถึง2 เดือนสามีก็ลดตัว หลังจากทุกวันไปกลายเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะเขาก็เลยไม่ไปเลย พอไม่ไปเลยเธอเห็นสามีชอบสุราเธอก็จัดสุราไว้ให้ ในที่สุดสามีก็เลยเลิกสุราไม่เที่ยวด้วยแล้วก็ไม่ไปติดผู้หญิงด้วยไม่กินเหล้าด้วย นี่ความดีชนะความชั่วตามนี้ แล้วก็ข้อต่อไป สี่รักษาทรัพย์ที่สามีให้มาด้วยดี การรักษาทรัพย์ที่สามีให้มาด้วยดีนี้ ต้องดูตัวอย่างพระนางมัทรีเป็นเหตุ เอาละเวลาเหลือนาทีครึ่ง ห้าขยันไม่เกียจคร้านในกิจการงานทั้งปวง หมายความภารกิจทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน ให้แม่บ้านเนี่ยจริงๆบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอาตมาทราบงานนี้ดี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเคยปฏิบัติงานประเภทนี้มาแล้ว เป็นทั้งพ่อบ้านเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งลูกบ้านเป็นทั้งหลานบ้านเป็นทั้งเหลนบ้าน เป็นทั้งผู้ปกครองตัวเองมีหน้าที่ตั้งแต่ภารโรงขึ้นไปถึงผู้บัญชาการ ตำแหน่งนี้ที่มีขึ้นมาได้เพราะอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวรับตำแหน่งหน้าที่ตั้งแต่ผู้ภารโรงถึงผู้บัญชาการ แปลว่างานประเภทนี้เข้าใจว่าเหนื่อยขนาดไหนแต่ก็จำจะต้องทำเพราะเรารักความสุข บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรสองตอนนี้ก็ไม่ได้อะไร เอาธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสแก่ฆราวาสเพื่อปฏิบัติ เพื่อความสุขของท่านลองมาคุยกัน แล้วดูที่ว่าถ้าคนลองไปนำไปประพฤติปฏิบัติ ลองปฏิบัติดูก่อนอย่าเพื่อเชื่อกัน ถ้ามันดีแล้วก็ทำต่อไป ถ้าไม่ดีก็ไม่ได้ว่าอะไรโยนทิ้งไปก็แล้วกัน สำหรับวันนี้นี่ก็เห็นแล้วเวลามันหมด ขอบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกท่าน วันนี้หมดเวลาแล้วของขอลาก่อน ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรผู้สดับ ก็จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี